นั่งเรียงหน้ากระดานก่อน
เอาไหน
นับหนึ่งถึงสิบผู้ใดตกสิบผู้ใดว่าสิบผู้นั้นเป็นหมา
เออที่ทำดีไหม
อ้าว อ่านั่งเร็วประชาธิปไตย
เอาน้ำยุ
สาธุเด้อสิบจะตกกูเด้อ
จังไดจังสิให้นางเอกเป็นหมาเลยนางสิให้ลูก
ให้ นับกัน
ลูกหมาเป็นนางเอกไปสิไข่นอก
เออนับจากทั้งหมดอ่ะ
เอาเลยป่ะหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ดโอ้ยผ่าน
แปด
เก้า
สิบเอ็ดยับไปบักบอดกูนั่งอยู่หมองสิบเอ็ด
อย่าเจ้าอย่าโกงจังสัน
ว่าได้กองนี่กูอยู่หมองสิบเอ็ดนะกูว่าได้ว่าสิบแม่
เอาไม่จะเป็นสิวะ
นับไหม
เอาให้โอกาสอีกเจ้านึง
ห้วย
มันคือลำไล่แผลอีนี่
กูไม่อยากเป็นหมาเว้ย
เอาไหมด้าหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
เป็นหมาเป็นหมา
สองแล้วสองแล้ว
สองกระสังกูนับมามันยังนับน้ำกูอยู่กูอยู่ที่มันนี่นับไหมไม่กูว่าเสีย
มาลำไล่เถอะเอาอีกทีนึงหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
เป็นเป็น
เป็นอยู่นี่เป็นหมาจะดิ
มึงเจตนาที่ให้กูเป็นเนี่ย
เร็ว
กูเอาซุมอื่นมาต้องนับกูนับกับบักฝ่ายสองคน
เอาสองกับสอง
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
อีกวะ
ให้กูนับก่อน
โอ้มันเป็นน้ำนับก่อนเอา
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
นั่น
พี่น้องครับ ต่อไปนี้พี่น้องจะได้เบิ่งล่ำเลียงนั่งหมาขาวจากทีมงานเรื่องอีด้านนำแสดงโดยไม่ไงย่องเป็นหมาครับขอแจกตัวมือแน่พี่น้อง
อย่าตอบข่อยบ่เป็นข่อยสิมาอยู่น้ำแมนนก
เอา
ข่อยสิมาอยู่น้ำเสียงอีสาน
เอาบอกสัด
เอา
หมายความว่าไงเจ้าหักหลังข่อยตี
กูอยู่น้ำแม่นกมาสามสิบกว่าปีแล้วเราบ่ให้กูเป็นหมาจักเทือไว้ไปอยู่น้ำเลี้ยงอีหลานข้าวเดียวสิกูเป็นหมาว่าเป็นแม่มันกูบ่ไปแล้วเนาะเอาซาลี่เนาะไอ้ซาลี่เนาะเฮามาอยู่น้ำกันเนาะไอ้
แต่ตีมันเจ้ากูบ่มาข่อยอยู่นี่
เอ้า
โอ้เป็นผู้ใหญ่พ่อใดเนาะเจ้าเนาะนี่บอกเขาว่าหมาไรเจ้ากินเขาไรเฮือน
นั่นแหละมันจะอ้วน
ไปโลดผู้เดียวข่อยบ่ได้เงิน
นั่น
ไปเลย
กูได้เป็นหมากูดีเนาะแม่นกเนาะเนาะแม่นกเนาะ
อย่าไปเฮาอย่าไปใกล้เขา
พ่อใหญ่ยงเจ้าตัดสินใจถึงแล้ว
แน่นอน
ว่าได้เล่นเป็นหมาสิไปเล่นเป็นหมาเฮ็ดอย่างเฮามีศักดิ์ศรีพ่อเรื่องล่ำบ่อึดบ่อยาก
นั่นแหละ
คันเจ้าตัดสินใจมาอยู่น้ำข่อยข่อยซื้อรถให้เจ้าฟรีคันหนึ่ง
ว้ายสวยเห็นว่ากูได้รถฟรี
ให้ให้ให้ข่อยนั่นเนี่ยข่อยขี้ข้านสุก
สิได้เศร้าส่งบัดนี้แล้วเจ้าก็สิได้รถคันหนึ่ง
เออ
โอ้ยก็มีสำนันหรอว่ามีไฟไปเศร้าเศร้าเศร้า
มาเด้อพายอยากได้รถมาเด้อ
บ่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 ไปไปดอก
เอาวิเศษ
เอาเด้อ
เอารถตัวดิ
ทำไมยังไงเนี่ย
เอามาหยังเตี้ย
อยากได้รถ
โอ้ได้ยินว่าของฟรีถึงว่ารถหมอนี่บ่มักแต่ซ่องผับปลา นั่นนั่นนั่นข้านข้านข้านงองงอยู่หันเฮ้ยเฮ้ย
มอด
แม่นับหนึ่งถึงสามให้โอกาสเมื่อสุคนผู้ใดมาอยู่เสียงอีสานคืนโตให้พ่อ
มอด มึงกินหอยแต่เหิงมอด
อยู่ไปหรอก
หนึ่ง
หุยหนึ่งละเด้หัวหน้า
สอง
หอดสิบ
สองละแม่หัวหน้าสอง
พี่จืนสองครึ่ง
สองเครื่องละเด้หัวหน้า อันคือจังที่ดอกหัวหน้า อันเมียผมก็อยู่พุ่นน่ะนะ ที่สิไปหมองอื่นบ่ได้ดอก
ไปใส่บ่ได้ดอก มันยันเมียบักดี
บ่ยัน
เอาฟังแม่ฟังแม่บัดนี้สามัคคีคือพลังเด้อ
โอ้ โอ้
ฟังความแม่ผู้เดียว แม่ยายตัว
ลุกขึ้นไปลุกลุกขึ้น
หูแตกบ่ได้ยินบ่แม่เว้าวังหันแม่ยายนกเว้าวังหัน ฟังความข่อยผู้เดียวเจ้าเสนอหน้าแล่นไปหยังข่อยบ่ได้สั่งให้มันตายอยู่หันเพียง เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย คอยเป็นหยัง โอ้ยอีหยังมาเขาสิงข่อยเนี่ย สงสัยปอบเป็นหยังลงไปแบบบ่รู้เรื่องเลยดิเนี่ย แม่ผมสูงปีขาวที่ได้โบ นี่ แม่ผู้ใดนอนน่ะเนาะ โอ้แม่ผู้ใดเนาะคือผมสั้นกากสาบอยู่ดีเนาะ จะหาแค่เห็นดอกนี่ตุ๊ดๆมาหน่อยมาหน่อย เนี่ย ผมมีกล้วยมาฝากมีหน่วยเดียวนี่ละ หากแม่คือยังแม่กินจ้าเฮ็ดคุณลุน น้าแม่เด้อ เรื่องจะผ่านเลิกให้มันผ่านใจช้า ก็บ่คือว่าเขาสิหักหลังอ่ะนะ มันมีโอกาสที่เริ่มต้นใหม่ดอก แค่นี้ขออภัยเด้อแม่เด้อจะต้นลงเนี่ย
ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าความคิด
พวกยังยุ่งเยอะ
พยายามปรึกษาบูตรงยามมือแรงพุ่น
บ่แม่นดอกแม่บ่แม่นดอก มันบอกจะไปเสียมัน
เราเครียดให้แม่ เครียดให้แม่ว่าแม่ให้ผมเอิญเราเสียง
บ่พอใจกันมองได้กระบอกสันตัวแม่ก็รับฟังเหตุผลลูกเต้าคือกันแม่บ่แม่นมาเหตุกันแบบนี้
ก็มองนี่ละแม่นกบักฝ่ายมันว่าผมเอิ่นเสียวผมผมเลยเสียใจตลอด
อันนี้บทแสดง
นี่
ต่อไปนี่ให้ฟังข่อยพญายง
นี่
เฮาสิไปอยู่ไสจังใดสิแตกสามัคคีกันจังใดเฮาอยู่บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์คือกันอยู่นำกัน
โอ้
มันบ่ทันได้ดังพอสิแยกวงดอกปอยฝ่ายก็ได้
ก็
เจ้านี่ก็เท่าซ่ากันกับข่อยตายคาวงอยู่นี่บ่ให้ไปไส
ตายอยู่นี่
ตายอยู่นี่ตายคาวงเท่านี่ก็ตายคาวง
ตาย
ไม่เห็นมาสั่งอยู่น้ำกัน
ตายเข้าวง
หักกันสร้างสรรค์พัฒนาผลงานเพื่อพี่เพื่อน้องสันตัวมันจังสิถูกต้อง
จ้าหางเกียงซุมนี่ก็สิตายข้าวง
เสียงอีสานมาโดนข่อยกะยังจนคือตอนข่อยมา รถจากกระยานสิขี่กะบ่มีกะยังว่ายังว่า ค่าโตบ่สมราคา วาสนา ของพ่อใหญ่ยง วาสนาของพ่อใหญ่ยง
ตอนหนุ่มเล่นเป็นพระเอกผู้สาวซ้ำเล็กซ้ำน้อยลุ่มหลง เข้ามาเป็นตัวตลกชีวิตคงตกต่ำตายข้าวง หัวหน้าบ่เสริมบ่ส่งให้ดังให้โด่งคือบักแพ้บักใหม่ นกน้อยมีรถหลายคันมีเงินหลายล้านบ้านหลังบักใหญ่ ซุ่มคอยนอนในรถบัสต้องโดนยุงกัดมันเจ็บปวดปานใด
ใจหนึ่งอยากคิดลาออกแต่บอกกล้าออกบ่มีมองไป
คนเป็นหมอลำจำใจอยู่กับแม่ใหญ่นกน้อยอุไรพร ความฝันของพ่อใหญ่ยงอยากที่เปิดวงให้ดังกระชอน แข่งกับวงเสียงอีสานที่สร้างผลงานให้คนอ่อนสอนชาตินี้อยู่กับเขาก่อนชาติหน้าที่ย้อนกลับมาทำวงชาติหน้าที่ย้อนกลับมาทำวง